โอ้ hello สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านอยู่ผมเองนะครับปันปันนะครับในเกม Racket Rival กันนะครับ วันนี้นะผมจะมาตีแบตให้คุณผู้ชมดูนะครับ ซึ่ง map เนี้ย มันจะมี 3v3 2v2 1v1 สามารถหาซื้อไปทั่วโลกเลยนะครับ มา เดี๋ยว แล้วก็มันจะมีสไตล์กับตัวละครด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวละครที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นตัวละครสูงสุดแล้วนะ ส่วนสไตล์เนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันสูงสุดหรือยัง เพราะว่าผมใช้ aimbot อยู่ โอเคมาค้นหากันเลย 3 2 1 2 1 โอเคมา ลุย เมื่อกี้เป็นการกดทีเดียว3อันเพื่อที่มันจะได้หาแมตช์ ได้ทีเดียว3อันนะมันจะได้หาแมตช์ได้ง่าย โอเค มาต่อเลย ตอนนี้รอมันโหลดอย่างเดียวนะครับเราอธิบายอะไรได้บ้างนะ โอเคมาเข้ามาในเกมแล้วมันจะมีปุ่มเซตปุ่มตีปุ่ม skill ปุ่มซ้ายปุ่มขวาแล้วก็ปุ่มกระโดด ผมก็เลยไม่ค่อยเก่งมากหรอกไม่รู้ว่าคลิปนี้จะแพ้สองตาหรือเปล่า คลิปนี้ผมแบบว่าจะเล่นสัก2ตา ไม่รู้ว่าจะแพ้ โอเคเอาใหม่ เขาเริ่มเยาะเย้ยเราแล้วฮะว่าทำไมเรากายจะ ใช่ไหม สำหรับใครที่รอผมลงคลิปทุกวันอยู่เนี่ย ก็สามารถรอต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้ผมจะปิดเทอมแล้วรับรอง ลงคลิปทุกวันแน่นอน หรือถ้าไม่แน่นอนจริงๆเนี่ย ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่า หลังจาก10ตุลาเมื่อไหร่คลิปลงทุกวันแน่นอนครับ โอเคมาต่อเลย แปะ เรียบร้อยโดนฐานตัวเองตาย ผมว่าสกอร์เริ่มไม่ค่อยน่าดูแล้วล่ะ อาจจะแพ้ก็ได้นะตอนนี้คุณผู้ชม ที่สงสัยก็คือ ผู้หญิงคนนี้ เขาทำอะไร ไอคนทีมผมเนี่ยมันทำอะไร เคลื่อนไหวตามผมยังไม่ทันเลย ดู ผมว่ายังไงเนี่ย มันก็ต้องแพ้แน่นอนนะตานี้ เอาละจังหวะนี้นะตบไปทีนึงเป๊ะเป็นไงเป็นไงไม่โดนไม่โดน ปึ๊บ โอ้โหมันยังรับได้ปะ ตรงนี้ จังหวะนี้นะ ไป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 ลุยลุยซ้าย ขวา กด โอเค ลูกตบไฟพวกมันเซตทัน เป็นการเซตเนี่ย เป็นการยกเลิกลูกเสิร์ฟลูกตบไฟ แล้วเป็นการทำให้ลูกเสิร์ฟ แล้วเป็นการทำให้ลูกมันลอยขึ้น ซึ่งมันทำให้ตีตกลงล่างได้ง่ายขึ้น แต่ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ ก็ไม่รู้ดิ อาจจะไม่ชินเพราะไม่ได้ใช้มั้ง ไอ้ตอนนี้ครับในที่สุด คุณผู้หญิงก็ทำคะแนนไปได้1คะแนนแล้วครับ โอ้ my god ที่มันเหลือแค่1คนแล้วว่ะยังไงเราก็ต้องชนะแน่นอน ระหว่างนี้ผมขอ เร่งความเร็ววิดีโอนะครับ ฮ่าฮ่า ตอนนี้แมตช์สุดท้ายแล้ว จะเอายังไงเด้ แมตช์สุดท้าย ไม่ มาเปิดติซะหน่อย เป๊ะ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามตีกลับมาได้อีกแค่คะแนนเดียวก็จบเลยนะฮะ ไม่รู้จะชนะได้ไหม ขอบคุณมากคุณผู้หญิง เดี๋ยวตีให้ ผู้หญิง ทางนี้ ไป ทางนี้ ทางนี้ ไม่ no no ไม่ โอ้ my god แมตช์สุดท้ายแต่ดันแพ้เนี่ยนะ โอเค แต่เรายังไม่จบนะครับ ไปต่ออีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่าไปกันเลย มาแล้วจังหวะนี้ผมจะได้ 2-2 3-3 1-1 หรืออะไร เอาว่า 1-1 งานนี้มันแน่นอนไปเลย ซ้ายก่อน ซ้ายก่อน อ้าวพุ่ง เออ เรียบร้อย ผมคิดว่าตอนนี้ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เอ้ยแต่ว่าผมมีแววชนะอยู่นะเอ้ย ผมมีแววชนะอยู่ งานเนี้ยผมว่าอาจจะชนะได้ก็เป็นได้ เอ้ยนำมา 3-0 แล้ว มันต้องได้แหละ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมแพ้นะฮะ เกมนี้จะไม่มีคำว่าอัดครั้งที่สองเพราะว่าหัวร้อนเกิน ไปอัด RV ยังหัวร้อนน้อยกว่าเลย เอาละฮะ มาเลย แหมมีฟรีซะด้วย เอาละเร่งความเร็วเพื่อความมันนะครับ ไปเลย ผมขอถอนคำพูด อันนี้ผมแพ้ <laughs> ไม่ชนะหรอก โอ้ถ้าเกิดว่าได้นะดูซิว่าเกมนี้อยากให้ผมอัดต่อหรือเปล่า ถ้าอยากให้ผมอัดต่อเนี่ย แสดงว่าผมต้องชนะตานี้ แต่ถ้านี้ผมแพ้แล้วก็โดนแน่ๆเรียบร้อย เอาละฮะ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามได้ 11 คือจบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งใจแบบมากๆเลย เรียบร้อย พูดปุ๊บมาปั๊บเลยปิดคลิปแรกแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ